สวัสดีค่ะ คุณอาริต้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนออกเสียง phonics จะเป็นยังไงนะ phonics และ phonics คืออะไร ถ้าอยากรู้ตามมาได้เลยค่ะ เริ่มตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกของเราคือตัว A ออกเสียงตามครูนะคะ A แอ หรือว่าสระแอนั่นเองค่ะ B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  หรือว่าตัวบอใบไม้นะคะ ต่อมาค่ะ C K C K ออกเสียงพร้อมกันนะคะ K ต่อมาตัว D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  ต่อมาค่ะ ตัว E E A E A ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ต่อมาค่ะ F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  ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ต่อมานะคะ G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  ต่อมาค่ะ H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  หรือว่าฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ I E I E หรือว่าสระอินั่นเองค่ะ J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  หรือว่าจอจานนั่นเองค่ะ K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  หรือว่าคอควายนั่นเองค่ะ จะเป็นกอไก่ก็ได้นะคะ L L หรือว่าลอลิงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ M M หรือว่ามอม้านั่นเองค่ะ N N หรือว่านอหนูนั่นเองนะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ตัวต่อมานะคะ O อ O อ หรือว่าออ่างหรือสระอนั่นเองค่ะ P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  หรือว่าพอพานนั่นเองค่ะ Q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  หรือว่าคอควายกับวอแหวนนั่นเองค่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ R R หรือว่ารอเรือนั่นเองค่ะ S S เสียง จะเป็นซอโซ่หรือสอเสือก็ได้นะคะ T T T ตัวอะไรนะถ้าเป็นภาษาไทย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทอทหารนั่นเองค่ะ U อ่ะ U อ่ะ ถ้าถอดรูปเป็นภาษาไทยเขาก็คืออะไรเอ่ย ไม้หันอากาศค่ะ V V เสียงเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนผึ้งใช่ไหมคะ ตัวต่อมาค่ะ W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  หรือว่าวอแหวนนั่นเองค่ะ X X ถ้าคิดไม่ออกให้คิดถึงกอไก่และซอโซ่การันนะคะ Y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  หรือว่ายอยักษ์นั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายของเรา Z Z ตัว Z หรือว่าซอโซ่นั่นเองค่ะ ลองมาฝึกออกเสียงกันนะคะ P E N pen P E N pen ปากกาค่ะ